โองโควิดอยู่ฝรั่งเศสม่สีจักสิละ่ะโอ้ยเห็นจังเลยซีูน้ำมันให้ได้ก็ต้องอยู่อันนี้ภาพพิษปากเห็นเองเด้นี่เห็นเองซื้อกะหลายอาโลได้ซื้อกันได้สามซีโลก็เลยาาคากันเฮ็ดเองอันนี้เป็นของฟาร์มาซีตัวนี้ตัวนี้เป็นของฟาร์มาซีของคนหมอ ตัวนี้มันก็อยากหายใจยากไว้หนึ่งจะหายใจยากไว้หนึ่งก็โค,ครเลนาจะบโบมาใกล้เฮากำลังนั่งรถกลับบ้านนาั่งรถไฟกลับบ้านส่งสวยดอีอันดุสาวรีแบบโงลาวเลยอนุสาวรีอยู่ฝรั่งเศส แบบมืองลาวกับฝรั่งเศสคือกันเลยประเทศยุนเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยลาวเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสฝรั่งเศสมีเขาก็เลยไปเห็ุเหตุให้มืองลาวอีกแบบคือกันเป๊ะเลยเอาคนอยู่มองลาวกะคนอยู่มืองลาวกได้เบิ่งเดอคือกันบอลินคือกันเนาะ ู่นี่เขาจะเอิ้นซองเซลิเซ่อืซองเซลิเซ่อันนี้เป็นกางใหญ่กางเมืองกลางใกล้เมือง,งเขตพูดีเขตพูดีแถวนี้เดี๋ยวเซ่เบิงบรอบเดอ้อเซ่เบิงบรอบเบิงบรอบ รอ,รอบสิบป็นหนึ่งซีรอบรอบสิบป็นหนึ่งซีพอดีกำลังใกล้สิคักำลังใกล้สิคัอาสำนีเนาะเดี๋ยวไทยเปิ้งสำนีก่นเมื่อหน้าเดี๋ยวเห็นวิวแมงม้าเฉใฮเปิ้งอีก